ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืนลูกซองปั๊ม ห้า นัดนะครับ ตัวที่ถืออยู่นี้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Winchester นะครับ เป็นรุ่น sxp Defender หน้าตาก็สวยงามนะฮะ สวยมาก กล้องเก็บไม่หมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีตากล้องครับ ใช้วิธีตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเองนะฮะ ก็เก็บไม่หมด เดี๋ยวค่อยดูภาพเต็มๆอีกครั้งหนึ่งตอนยิงนะฮะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดู อันนี้เอาแบบ close up ไปก่อนแล้วกันนะครับ ปืนรุ่นนี้จริงๆเขาก็พัฒนาต่อยอดมาจากปืน Winchester Model หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็มา หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ถึงจะมาเป็นตระกูล sxp นะครับ ตัว sxp ก็ย่อมาจาก Super X Pump นะฮะ ก็เป็นตัวย่อของเขา ตัวนี้มาทั้งกล่องเลยนะครับ เนี่ยฮะ เพิ่งมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลย เดี๋ยวหยิบกล่องให้ดู กล่องสวยมาก สีแดงสดงดงาม นี่เขียน Winchester ตัวโตๆเลยนะฮะ กล่องสวยจริงๆ ในกล่องก็เป็นกล่องบุโฟมนะฮะ ข้างในก็จะเป็นโฟม แล้วก็จะมีคู่มือนะฮะ ชื่อ Winchester เนี่ยก็มีชื่อเสียงมาร้อยกว่าปีแล้วนะฮะ ผลิตปืนมาร้อยกว่าปี เจ้าของจริงๆ ต้นกำเนิดจริงๆ ก็คือโอลิเวอร์ วินเชสเตอร์นะครับ อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะฮะ แต่ Winchester sxp กระบอกที่ผมถืออยู่นี้ไม่ได้ผลิตจากสหรัฐอเมริกานะครับ กระบอกนี้ผลิตจากประเทศตุรกีครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ประเทศตุรกีเนี่ยค่าแรงเขาถูก ถูกกว่าอเมริกา เพราะฉะนั้นบริษัทปืนหลายเจ้าเนี่ยเขาก็ให้ความไว้วางใจนะฮะ ไปจ้างให้ตุรกีผลิตให้ก็เยอะ ยกตัวอย่างเช่น ซี แซด หลายรุ่น โดยเฉพาะปืนลูกซอง ซี แซด เนี่ยก็ผลิตจากตุรกีเหมือนกัน ผลิตจากโรงงานฮุกกลูนะครับ อย่าง Winchester รุ่นนี้ก็ผลิตจากโรงงาน อิสตันบูลซิล่า ก็เป็นโรงงานผู้ผลิตปืนที่ตุรกีอย่างที่บอกไปนะครับ ค่าแรงเขาถูก แล้วอีกอย่างหนึ่งประเทศตุรกีเนี่ยเขาก็ผลิตปืนได้เนียบมากนะครับ เพราะว่าเขาใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยได้มาตรฐาน เป็นมาตรฐานเดียวกับอเมริกาเลยนะฮะ คือที่อเมริกาเขายอมรับ เขาก็เลยไว้ใจให้ โรงงานผลิตปืนที่ตุรกีผลิตปืนให้นะครับ พูดถึงปืนลูกซองของยี่ห้อ Winchester เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับเรมิงตันเลยก็ว่าได้นะฮะโดยเฉพาะเรมิงตัน แปดเจ็ดศูนย์ ที่เป็นปืนลูกซองปั๊ม action เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆว่า แปดเจ็ดศูนย์ เหมือนจะได้รับความนิยมมากกว่านะฮะเพราะว่าหลังๆเนี่ยคนไม่ค่อยเอา Winchester เข้ามาขายเอาเข้ามาขายกันแต่ แปดเจ็ดศูนย์ เพราะฉะนั้นการซื้อหาเนี่ย มันก็จะหาง่ายกว่า แปดเจ็ดศูนย์ หาง่ายกว่า Winchester นะครับ คนก็เลยกลายเป็นว่านิยม แปดเจ็ดศูนย์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชื่อชั้นรวมถึงราคา Winchester แพงกว่านะครับแล้วก็ดูดีมีระดับกว่า Remington แปดเจ็ดศูนย์ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะราคานะครับ แปดเจ็ดศูนย์ มันราคาค่อนข้างถูกถูกกว่า Winchester คนก็เลยหันไปเล่น แปดเจ็ดศูนย์ กันนะครับ ปืน Winchester รุ่น sxp Defender ตัวเนี้ยจริงๆมันออกมาสักพักแล้วนะครับสักประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว ผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง หรือ สองพันสิบสาม เนี่ยแหละประมาณนั้นนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยฝรั่งเขา ซื้อใช้กันเยอะมากนะครับเพราะว่าระบบมันดีครับตัวเนี้ยมัน ใช้ระบบ Inertia Assist Pump นะฮะซึ่งระบบเนี้ยมันจะช่วยให้การปั๊มเนี่ยสามารถทำได้เร็วมากขึ้นนะฮะใช้แรงน้อยฮะแรงหมายถึงแรงที่จะปั๊มเสากระโจมเนี่ยคนยิงจะใช้แรงน้อยลงนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับมันเป็นระบบแรงเฉื่อยซึ่งมันเกิดจากการระเบิดของกระสุนนะฮะพอกระสุนมันระเบิดออกไปแรงดันมันก็จะดันตัวกระโจมเนี่ยดันโบ๊มาเนี่ยให้มาค้างอยู่ประมาณนิดนึงถอยมานิดนึงนะฮะแล้วเราก็ออกแรงเสากระโจมมาอีกนิดนึงมันก็สลัดปลอกออกแล้วก็ออกแรง ดันกระโจมเข้าไปเพื่อป้อนกระสุนแล้วก็ยิงนัดใหม่นะฮะ คือเป็นระบบที่ work มากฝรั่งชอบกันมากนะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์สิบสองนะครับเป็น twelve gauge คือมันมีเบอร์ยี่สิบด้วยนะแต่ว่าบ้านเราเขาไม่ได้เอาเข้ามานะฮะเพราะว่าเบอร์ยี่สิบเนี่ยลูกมันค่อนข้างมีราคาแพงแล้วก็ค่อนข้างหายาก เขาก็เลยเอาเข้ามาแต่เบอร์สิบสอง ตัวเนี้ยลำกล้องมันยาวสิบแปดนิ้วนะครับวัสดุทำมาจากเหล็กกล้าแล้วก็ทำผิวแบบรมดำเป็นสีดำด้านจะไม่เงาวับนะฮะ ดำด้านเนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนแสงมันมีข้อดีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตัวเนี้ยมันไม่สามารถเปลี่ยนโช้คได้นะมันจะเป็น fix มาเลยเป็น cylinder bore นะครับมันก็มีข้อดีก็คือสามารถยิงได้ทั้งลูกโดดแล้วก็ลูกปลายลูกโดดเนี่ยยิงไปเหอะไม่ต้องกลัวว่าปืนจะพังปืนจะแตกนะฮะยิงได้แบบสบายใจนะครับยิงได้เลย แล้วที่ปลายลำกล้องก็จะมีศูนย์เป็นศูนย์ลูกปัดนะครับ วัสดุเนี่ยทำมาจากทองเหลืองครับก็จะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้ศูนย์หลังไม่มีนะครับมันจะมีแค่ร่องที่เขาซ้อเอาไว้เป็นหลังถนนเพื่อให้เป็นแนวเหนี่ยวนำสายตาเวลาเล็งนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ในส่วนของตัวกะโหลกตัว receiver เนี่ยวัสดุเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของน้ำหนักปืนทำให้ปืนหนักไม่มาก อย่างกระบอกเนี้ยน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้นเองนะฮะถือว่าเบามากไม่ถึง สาม โลเลย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ากะโหลกอลลอย แต่ว่ามันก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ เพราะว่ามันใช้ระบบล็อกที่ต้องบอกว่ามันเป็น rotary bolt นะฮะ ก็คือตัวโบมันเนี่ยมันจะเป็นขาล็อก สี่ ขา มันจะล็อกกับตัวลำกล้องนะครับ เวลายิงออกไปปืนมัน recoil สะท้อนถอยหลังเนี่ย มันก็จะไม่กระแทกไปที่ตัวกะโหลกนะครับทำให้มันไม่ crack ไม่แตกหักนะฮะ คือปืนที่ใช้กะโหลกใช้ receiver ที่เป็นอลลอยส่วนใหญ่ก็จะใช้ระบบล็อกแบบนี้นะฮะ ตัวนี้มันใช้ระบบเดียวกับปืนเบนเดลีที่เคยรีวิวไปเลยนะครับ เป็น rotary bolt เหมือนกัน เดี๋ยวจะถอดให้ดูภายหลังนะครับ ในส่วนของ receiver ก็ทำผิวดำด้านเหมือนกันนะครับ รมดำด้านสีเดียวกับลำกล้องนะฮะ ว่าง่ายๆรุ่นนี้มันดำด้านทั้งกระบอกเลยนะฮะ พานท้ายก็ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่สะท้อนแสงเลย จะไม่เปิดเผยตำแหน่งนะครับ สมมุติว่าเอาออกมายิงในเวลากลางคืนนะฮะ ในส่วนของกระโจมนะครับ กระโจมหน้าพานท้ายเนี่ยวัสดุก็จะเป็น synthetic สีดำนะครับ ก็แกะลาย checker มาในตัวไม่ลื่นนะครับ ตัวกระโจมเนี่ยต้องบอกว่ามันเต็มพื้นที่เลย ตัวนี้มันเป็นกระโจมใหญ่นะ รุ่นนี้รู้สึกว่ามันจะมีกระโจมเล็กด้วยที่มันจะเป็นกลมๆนะฮะ แล้วปลายมันจะแหลมๆอ่ะ อันนั้นเขาเรียกกระโจมเล็ก แต่อันนี้เป็นกระโจมใหญ่ ราคากระโจมใหญ่เนี่ยก็จะแพงขึ้นมากว่ากระโจมเล็กนิดหน่อย แต่ว่ามันก็จะจับได้ถนัดมือ ถนัดมากกว่ากระโจมเล็กครับ แล้วช่วงเสากระโจมเนี่ยมันจะสั้นสั้นกว่ากระโจมเล็กพอสมควรนะฮะ ถือว่าเฟี้ยวกว่า บอกได้เลยว่าเฟี้ยวกว่ากระโจมเล็ก แล้วตัวเนี้ยมันก็จะมียางรองที่ส้นพานท้ายเป็นยางนิ่มๆเลยครับ เนี่ยนิ่มมากนะฮะ เป็นยางเด้งครับ บริษัท Winchester เขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยีพิเศษนะฮะ ที่เขาเรียกว่า Inflex Technology Recoil Pad นะฮะ มันก็จะช่วยซึมซับแรง recoil มันจะไม่ทำให้ปืนเนี่ยตบหน้าตบแก้มเรา จังหวะที่เราประทับบ่าแล้วยิงเนี่ยมันจะไม่ตบหน้านะฮะ เท่าที่ลองยิงมาก็นิ่มจริงนะครับ นิ่มกว่า แปดเจ็ดศูนย์ บอกได้เลยนะฮะ ในส่วนของไกปืนนะฮะ ชุดลั่นไกให้ดูก่อนนะครับ บริเวณโก่งไกเนี่ยมันก็จะทำมาจากโพลิเมอร์นะครับ เป็นโพลิเมอร์ แต่ว่าตัวไกเนี่ยทำมาจากเหล็กครับ น้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ หก ปอนด์นะครับ ไกค่อนข้างคมนะครับ คมมาก หกปอนด์ไม่ได้แข็งเลยนะฮะ ไกคมใช้ได้ ไกดีมากครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีปุ่ม safe ห้ามไกด้วยนะครับ ลักษณะปุ่ม safe จะอยู่บริเวณด้านหน้าของกรงไกนะฮะ จะแตกต่างกับไอ้ตัว แปดเจ็ดศูนย์ นะ แปดเจ็ดศูนย์ มันจะอยู่ด้านหลังอยู่แถวๆนี้ แต่นี่อยู่ด้านหน้า แล้วตัวปุ่มปลดล็อกกระโจมก็จะอยู่ด้านหลัง แต่ แปดเจ็ดศูนย์ จะอยู่ด้านหน้ากรงไกที่เราต้องบีบกดตรงนี้ แต่อันนี้เรากดข้างหลังนะฮะ เนี่ย สไลด์ค่อนข้าง smooth นิ่มพอสมควรนะฮะ นุ่มมาก แล้วช่วงสาวกระโจมเนี่ย ไม่ได้ยาวเลยนะครับ เวลายกประทับบ่าเนี่ย ช่วงเสามันสั้นมากนะฮะ ผ่านท้ายมันไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้ยาวมากนะฮะ ผมคนตัวเล็กนะฮะ รู้สึกว่ามันกำลังดีเลยอะ มันสั้นกำลังดีชอบมากนะฮะ ตัวนี้จุกระสุนได้ทั้งหมด ห้า นัดนะครับ สี่ นัดในหลอด แล้วก็ หนึ่ง นัดในรังเพลิง สี่บวกหนึ่ง เป็น ห้า แต่สามารถต่อหลอดเพิ่มความจุได้นะฮะ เพิ่มเป็น แปด นัดก็ได้ก็คือ เจ็ดบวกหนึ่ง นะครับ รู้สึกว่าบ้านเราก็มีชุดต่อเสริมนะฮะ ชุดต่อนั้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ในส่วนของมิติปืนนะครับ ความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ไม่ถึง หนึ่ง เมตรครับ เก้าสิบแปด เซนเท่านั้นเองนะฮะ ถือว่าเป็นขนาดกำลังดีนะฮะ ขนาดไม่ยาวจนเกินไป ไม่เกะกะนะฮะ แล้วตัวนี้เขาก็ทำที่ร้อยสายมาด้วยนะครับ เนี่ยอยู่ที่พันท้ายนะครับ แล้วก็อยู่ที่ตัวครอบหลอดเนี่ยฮะ สามารถร้อยสายสะพายได้ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูลำกล้องแล้วก็ตัวล็อกมันนะครับ วิธีการถอดเนี่ยง่ายดายมากๆนะฮะ ไขฝาครอบหลอดตัวนี้ออกนะฮะ บิด นะครับ บิดออกมานะครับ วางไว้ แล้วก็ยกลำกล้องออกมาเลยนะครับ นี่หลุดออกมาแล้ว ง่ายมากนะฮะ ลำกล้องก็จะหลุดออกมา เดี๋ยววางตัวปืนไว้ก่อน อ่ะ ให้ดูลำกล้อง เหล็กหนาตึบเลยนะฮะ หนามากๆ หนาจริงๆ เนี่ยฮะ ดูนะครับ ที่บริเวณโคนลำกล้องนะฮะ เขาจะชุบ hard chrome จะเห็นเป็นสีเงินๆเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันการกัดกร่อน เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรังเพลิงนะฮะ แล้วสังเกตดูนะครับ มันจะมีเขี้ยว เขี้ยวตัวนี้เอาไว้ล็อกกับตัวโบะนะครับ มันก็จะทำให้การล็อกระบบล็อกเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวให้ดูตัวโบะเนี่ยครับ สังเกตดูนะฮะ มันจะมีขาเป็นสีขา มันจะหมุนเข้าเป็นล็อกขบอยู่กับไอ้ตัวลำกล้องที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ มันก็จะมีความแข็งแรง เวลายิงมันก็จะไม่หลุดมากระแทกตัว receiver นะครับ ความพิเศษของปืนรุ่นนี้มันอยู่ที่ระบบกลไกการทำงานนะฮะ ถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะเป็นระบบปั๊ม action ก็ตาม แต่มันยังมีความพิเศษซ่อนอยู่ ที่เขาเรียกว่าระบบ Inertia Assisted Action นะครับ ก็คือมันจะอาศัยแรงเฉื่อยมาช่วยในการปั๊ม ถ้าเรายิงมือเดียวจำเป็นที่จะต้องยิงมือเดียวเนี่ย เราปิดกระโจมเข้าไปนะฮะ แล้วเราประทับบ่ายิงมือเดียวเนี่ย ยิงปุ๊บปลอกกระสุนมันสลัดปลอกออกเองเลยนะฮะ เพราะว่าแรงเฉื่อย inertia ตัวเนี้ยมันจะดัน สลัดปลอกออกเองเลย เรามีหน้าที่แค่ ป้อนกระสุนดันกระโจมเข้าไปข้างหน้าป้อนนัดใหม่แล้วก็ยิงนะฮะ เนี่ยแหละครับ มันเป็นความพิเศษของปืนรุ่นนี้ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดูนะฮะ พูดถึงแง่การใช้งานนะครับ แน่นอนนะตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับเป็น ปืนเฝ้าบ้านอยู่แล้วนะฮะ ปืนลูกซองเนี่ย มันก็ไม่เหมาะกับการพกพานะฮะ มันไม่ใช่ปืนพกนะครับ <laughs> มันพกไม่มิด ถ้าใช้งานเฝ้าบ้านเนี่ยเหมาะมาก หรือเจ้าหน้าที่ใช้งานปราบปรามก็เหมาะเช่นกันนะฮะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกระสุนเลย ปืนลูกซองปั๊มเนี่ยคือเคี้ยวไม่เลือกนะฮะ กระสุนเบากระสุนแรงยิงได้หมดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่มือเราในการบริหารกลไกในการปั๊มนะฮะ อำนาจก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับ มีความรุนแรงสูงมาก กระสุนลูกซองเบอร์ สิบสอง เนี่ยแรงกว่าปืนสั้นหลายเท่าตัวนะฮะ พูดถึงราคาค่าตัวนะครับสำหรับ Winchester sxp Defender ตัวนี้ ตัวเนี้ยมันจะมีแต่ราคาหน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปนะ จะไม่มีสวัสดิการนะครับ เท่าที่ทราบนะตอนนี้คือยังไม่มีสวัสดิการ ราคาสำหรับประชาชนทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ถามว่าสูงไหม มันก็ไม่ได้สูงมากนะ ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะฮะ แล้วมันก็มีให้เลือกเยอะแยะเลย คุณจะเอากระโจมไม้กระโจมเล็กกระโจมใหญ่นะฮะ มีให้เลือกหลาย option หลายรุ่นย่อยมากสำหรับไอ้เจ้าตัว sxp ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองไปเดินดูนะครับ มีตัวแทนจำหน่ายอยู่อยู่ที่วังบูรพาในกรุงเทพนะฮะ
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะทดสอบยิง Winchester sxp Defender นะฮะ จะลองยิงดูกลุ่มทั้งหมด สี่ ระยะนะครับ ก็มี สิบ เมตร สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร แล้วก็ ยี่สิบห้า เมตรนะฮะ ใช้กระสุน buckshot เก้า เมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกลุ่มกระสุนกันนะฮะ บรรจุไป สี่ นัด สี่ ระยะนะครับ สิบ เมตร กลุ่มแน่นมาก โอเค ไปดูเป้าครับ สิบเมตรนะฮะ เก้าเมตรก็เป็นกระจุกเลย ตัวนี้เป็น cylinder bore นะครับ ก็คือถ้าเทียบ choke เนี่ยมันเป็นเบอร์ห้ากว้างสุด แต่ทำกลุ่มแคบใช้ได้เลย อันนี้สิบห้าเมตรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กลุ่มกระสุน ประมาณสิบสองนิ้ว ยังถือว่าแคบใช้ได้นะฮะ ไปดูยี่สิบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น่าจะหลุดไปสองเมตร ถ้าเป็นคนก็โดนนะ เข้าตัวไปหลายเม็ดนะฮะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ดูยี่สิบห้าเมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห อยู่ในกระดาษครบเลยนะฮะ ยี่สิบห้าเมตร กลุ่มแน่นใช้ได้ครับ ถือว่าแน่นมาก คอยนุ่มนวลฮะ นุ่มกว่า แปดเจ็ดศูนย์ เยอะครับ บอกได้เลย คราวนี้ผมจะทดสอบความพิเศษของปืนรุ่นนี้ให้ดูนะฮะ จะลองยิงโดยประทับบ่าแล้วใช้มือเดียว ให้ดูระบบ inertia มันจะสลัดปลอกออกเองเหมือนลูกซองออโต้ นะฮะ อันนี้ buckshot เก้าเมตร เห็นไหม มันออกเองเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงสาวกระโจม ถือว่าดีมาก ถ้าโดนยิงมือเดี้ยงไปข้างหนึ่งต้องใช้งานมือเดียว อย่างเงี้ย เราก็แค่สาวกระโจมขึ้น เพื่อป้อนนัดใหม่ แล้วก็เอามายิง เนี่ย ยิงได้อีก มันก็จะออกเอง เป็นระบบที่สุดยอดมาก แล้วทำให้ปืนรุ่นนี้เป็นปืนที่ยิงได้เร็วนะฮะ เหนือชั้นมากๆ ระบบนี้บอกเลย ต้องโดนแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่มีหาลูกซองเด็ดๆไว้เฝ้าบ้าน ตัวนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะฮะ ราคาไม่ได้แพงเลยครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพ แล้วก็สิ่งที่ได้รับนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองไปเดินดูนะฮะ ร้านปืนที่วังบุรพามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ ถ้าไม่ทราบว่าร้านไหนก็ inbox มาถาม จะบอกให้นะครับ สำหรับการรีวิวปืน Winchester รุ่น sxp Defender ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ